ตามที่แจ้งไว้ตอนที่บรรยายอะค่ะว่า หลังจาก EMS เรามีปัญหาเรื่องลูกกุ้งมาก หลังจากนั้นกรมก็มุ่งเน้นที่จะควบคุมคุณภาพนะคะ โดยเฉพาะลูกกุ้งระยะ PL ในโรงอนุบาล เรามีโรงอนุบาลอยู่ประมาณ 522 โรงที่จดแจ้งกับทางกรมประมงนะคะ แต่มีโรงอนุบาลที่เข้ามาอยู่ในระบบ white list ของกรมเนี่ยอยู่เพียงแค่ประมาณครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่กรมจะต้องมีการกระตุ้นเพื่อที่จะให้โรงอนุบาลเนี่ยเข้ามาสู่ระบบมากขึ้น
หลังจากที่เราไม่ได้จัดงานนี้มานานนะคะ วันนี้ก็ ในปี 2565 นี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้จัดงาน ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ สำหรับเราชาว สหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้ง ลุ่มน้ำท่าทองนะคะ การจัดงาน ของสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทอง ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 เป็นการประชุมเชิงวิชาการครั้งที่ 8 ของสหกรณ์ผู้เลี้ยงกุ้งลุ่มน้ำท่าทองนะคะ
ค่ะก็ในส่วนลำดับถัดไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงปลาอีกชนิดหนึ่งที่มีศักยภาพนะคะตัวโตมากนะคะก็เรามองว่าเขาเนี่ยน่าจะมีศักยภาพที่จะ นำไปผลิตเป็นอาหารที่ส่งออกได้ อย่างเช่นเป็นผลิตแทนทูน่าอย่างเงี้ยนะคะก็ตัวสัตว์น้ำที่มีศักยภาพตัวเนี้ยก็คือตัวปลาช่อนทะเลนะคะหรือบางทีเขาก็เรียกว่า
อ่า
black salmon หรือโคบีเขาสามารถนำมานอกเหนือจากเรื่องของการที่เราเคยเห็นเป็นข้าวต้มปลานะคะข้าวต้มปลาช่อนทะเลเนี่ย
อ่า ใช่ใช่แถว
ปัจจุบันเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นซาชิมิได้ แม้กระทั่งตามโรงแรมก็เอาไปทำเป็นสเต็ก
ก็จริงๆจากความร่วมมือที่เราร่วมพัฒนากับทางมหาวิทยาลัยร่วมตลอด 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีหลายมิติมากนะครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนคือเรื่องของการกรูมคนนะครับ คือเด็กของเราเนี่ยมีโอกาสได้ใช้ฐานข้อมูลจากสิ่งที่เราทำนะครับ เข้ามาเรียนศึกษาต่อแล้วก็พัฒนาในเชิงของวิชาการมากขึ้น จนกระทั่งเราเนี่ยผมกล้าพูดได้ว่าเรามีความมั่นคงในเชิงของ เราพึ่งพาตัวเองได้ ในการที่เราสามารถมีทีมวิจัยภายในเราฟาร์มเองที่จะร่วมพัฒนาพันธุ์นะครับโดยไม่ต้องพึ่งพาต่างประเทศแล้ว อันนี้คือเป็นประเด็นที่1นะครับส่วนเรื่องที่2เนี่ยคือเป็นเรื่องความร่วมมือในหลาย ๆ มิตินะครับ เช่น การร่วมพัฒนาเกี่ยวกับศึกษาเรื่องโรค TLV นะครับกับมหาวิทยาลัยการพัฒนาคุณภาพเนื้อปลานิล